สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับ วันนี้ก็ เดือนมีนาคมนะครับ 2568 นะครับ ก็เข้าสู่หน้าแล้งนะครับ อย่าง เป็นทางการนะครับ แล้วก็แดดช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับแปลงนี้นะครับปลูก กันยานะครับ ก็ตอนนี้ก็อายุ 1 ปีนะครับ ก็ประมาณ 1 ปี 6 เดือน เข้าสู่1 ปี 6 เดือนนะครับ ก็ปลูกในช่วงของ นะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงนั้น แล้วก็ มีบางชุดนะครับที่ปาล์มเราเหลือนะครับ เราก็จะเอามาซ่อมนะครับ เหมือนต้นที่เล็กนะครับ ก็ปาล์มเหลือ ทีแรกก็ซื้อมาเผื่อนะครับว่ามันตายหรือว่า โดนหนูกัดหนูกินนะครับ ก็เลยเผื่อมานะครับ ก็จากการปลูกนะครับ ไม่มีต้นตายแล้วก็ไม่ได้ซ่อมสักต้นหนึ่งนะครับ ปาล์มเป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ เหลือก็เลยพื้นที่นะครับ ริมน้ำนะครับ พื้นที่ริมน้ำที่ริมทางนะครับ ก็แซมเข้าไป นะครับเพราะตรงกลางเนี่ยมันเป็นน้ำแล้วเราเว้นไว้ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่ นะครับ1 ปี 6 เดือนนะครับ ก็หลายต้นนะ ก็เริ่มที่จะแทงทลายนะครับ ปาล์มแปลงนี้นะครับเป็น คอมแพคนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นคอมแพคกาน่านะครับ ส่วนฝั่งด้านล่างจะเป็นคอมแพคลูชั่นนะครับ มัน สมสองฝั่งนะครับ เริ่มนะครับ ก็ปัญหาหลักก็คือเราไม่มีเวลาที่จะมาแทงดอกนะครับ หลายคนบอกว่าให้แทงดอกในนี้จะพามาดูนะครับว่าการปลูกปาล์มนะครับ ที่โดนหนูกัดกิน ตรงนี้ช่วงก่อนนะครับ เป็นรกมากนะครับ ตอนนี้ก็คือพ่อฉีดยานะครับ เนี่ยที่หญ้าตายก็คือเราฉีดยาก่อนข้าวเล้งนะครับ พอเล้งก็มันจะช่วยได้ยาวนะครับ เนี่ยก็ฉีดยาฆ่าหญ้าไป นะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ปีนึงประมาณ2 ถึง 3 ครั้งนะครับ บางครั้งบางปีก็2 ครั้งนะครับ ถ้ารกเกินเราตัดไม่ได้ก็ใช้วิธีการฉีดนะครับ ต้องระวังในเรื่องของนาโดนต้นปาล์มครับหนูกัดโคนต้นนะครับ ผมปลูกปาล์มมาทั้งหมดประมาณ 1,000 ต้นนะครับ ก็อันนี้เป็นแปลงที่3นะครับ แปลงที่ 1 แปลงที่ 2 แปลงที่ 3 แล้วแปลง4แปลง5แปลงหนึ่งก็ประมาณ10 ไร่ประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้เยอะ แต่ว่าการปลูกนะครับเนี่ยปลูกปาล์ม 1,000 ต้นนะครับ 1,000 กว่าต้นนะครับ โดนหนูกัดกินแค่ต้นเดียว นี่นะครับต้นนี้ก็คือ มันก็จะรกอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนที่หนูกัดกินก็คือเป็นปาล์มซ่อมนะครับ ที่เหลือจากเราปลูกนะครับ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เห็นมันว่างอยู่ก็เลยมาปลูกนะครับ มันกัดกินนี่เลยนะครับโคน แล้วก็นี่นะครับ สาเหตุที่กัดกินเพราะว่านะครับ เราขุดหลุมเองนะครับ โดยจอบแล้วเราใส่ขี้แพะ ผมทดลองดูนะครับ ใส่ขี้แพะประมาณสัก ถ้าเป็นกำมืออย่างนี้สักประมาณ 3-4 กำมือได้นะครับ แล้วก็ปลูกในที่รกนะครับ หนูกินเลยนะครับ แปลงทุกแปลงนะครับ มีหนูอยู่ตอนที่เราจัดการแปลงเราก็จะเจอหนูบ่อย แต่พวกนี้นะครับที่พันต้นเนี่ยพันกว่าต้นเนี่ยเวลาผมใส่ขี้แพะเนี่ยผมใส่ต้นละ1กระสอบนะครับกระสอบอาหารสัตว์ประมาณ30กิโลเนี่ยหลุมละ1กระสอบ1กระสอบนะครับไม่มีโดนหนูกัดสักต้นหนึ่งแต่พอเรามาปลูกนะครับเราใช้ขี้แพะประมาณสัก 3-4 กำมือนะครับขุดหลุมแล้วก็ใส่ขี้แพะโดนเลยครับ นะครับชุด เป็นชุดนั้นนะครับใส่ขี้แพะเหมือนกันนะครับก็คือ 4-5 กำมือแต่มันอยู่ที่โล่งที่โปร่งนะครับแต่ตรงนี้อยู่ในที่รกนะครับแล้วก็ มีหญ้าคลุมนะครับไอชุดนี้แต่ก่อนนะครับมันก็รกหญ้าคลุมเหมือนกันนะครับเพราะตรงนี้เราเวลารถลงตัดไม่ค่อยได้นะครับรกเหมือนกันแต่ว่าขี้แพะต้นละ1กระสอบ นะครับหลายคนนะครับผมถามว่าเวลาใช้ขี้แพะแล้วหนูกัดเนี่ยใช้ยังไงเขาบอกว่าประมาณถังหนึ่งนะครับประมาณถังปูนหรือว่าสัก 4-5 พรกเขาบอกคือมัน อย่างนั้นนะครับมันช่วยไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ถ้าเราไปใส่ดินนะไหนดินแห้งอย่างนี้นะครับ เราใส่ดินแห้งเนี่ย ประสิทธิภาพไม่ได้นะครับการใส่ขี้แพะของผมคือผมรองไว้ในก้นหลุมแล้วมันจะมีความชื้นขี้แพะจะเปียกและจะมีกลิ่นนะครับแต่ถ้าลอยอยู่ข้างบนเนี่ยไม่ได้ผลนะครับงั้นเวลาขี้แพะผมใช้เนี่ยผมจะใช้ต้นละ1กระสอบแล้วปาล์มผมเนี่ยไม่เคยเดินหนูกัดนะครับมีเนี่ยครับต้นแรกที่โดนเพราะว่าเรามาขุดหลุมหลังแล้วก็ ขี้แพะของเรามันก็ใส่น้อย ครับตอนนี้นะครับก็หลายต้นนะครับเนี่ย ก็เริ่มเนี่ยครับ รกสักหน่อยนะครับตอนนี้ก็ออกมาหลายทลายเพราะว่าผมไม่ได้แทงนะครับ อันนี้เดี๋ยวถ้ามันสุกเราไม่ได้ตัดเราก็ปล่อยให้มันร่วงนะครับ ค่อนข้างที่จะติดเร็ว เพราะหลุมที่เราขุดก็คือขุดกับรถแมคโครเล็กนะครับแล้วก็ใส่ขี้แพะ1กระสอบ นะครับปูนขาวเปลือกหอยพวกนี้ลงไปปุ๋ยอินทรีย์ลงไป อันนี้ก็คือ บ่ายโมงนะครับร้อน กับบางต้นใบนะครับเนี่ย ช่วงหน้าแล้งเนี่ยมีน้ำนะครับเดี๋ยวต้องวางแผนนะว่าจะเอาน้ำขึ้นมาใช้ยังไง ครับนี่ครับขี้แพะที่ผมใช้ก็คือนะครับต้นละ1กระสอบ ปลูกมานะครับประมาณ 1,000 กว่าต้นแล้วยังไม่เคยเจอนะครับที่หนูกัดโคนต้นก็มาเจอต้นหนึ่งนะครับที่เราไปซ่อมขุดหลุมที่หลังแล้วก็ใส่ขี้แพะประมาณ 4-5 กำมือนะครับโดยไม่ได้ใส่มากนะครับก็โดนนะครับปัจจัยหลักก็คืออย่าให้รกนะครับ แต่มันควบคุมยากนะครับเนี่ยมันรกเราควบคุมยากแต่เรามีวิธีป้องกันนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ เข้ามานะครับลากตัดหญ้าตรงกลางเพราะว่าพ่อก็ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วนะครับก็มีที่ยังไม่ตายก็จะมาลากหน่อยนะครับก็พวกหนูนะครับก็จะเจออยู่บ่อยนะครับแต่ว่า มันไม่ได้กินโคนต้นนะครับของผมแต่มันจะมากินลูกพอสุกเนี่ยเราไม่ได้ตัดแปลงแรกครับผมปลูกไว้หนูเริ่มมากินแล้วครับกินลูกมันน่าจะหวานนะครับโอเคนะครับฝากติดตามครับ YouTube ไปมาเจอกันมาด้วยครับสวัสดีครับผม